แนวทางการใช้อักษรรูนนะครับเพื่อทำนายโอกาสและความสำเร็จนะ จริงๆก็ไม่ยากนะครับจะบอกว่ายากก็ไม่ยากนะ จะบอกว่าง่ายเลยไหมมันก็อาจจะไม่ง่ายนะมันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับคำถามนะครับทุกคนก็คือเราต้องรู้ว่า เราต้องการเสี่ยงทายโอกาสและความสำเร็จเนี่ยเรื่องอะไรนะครับอย่างเช่นอะไรที่มันกว้างเกินไปเนี่ยอาจารย์บอกหลายครั้งแล้วอะไรที่มันกว้างเกินไปเนี่ยบางครั้งนะครับการทำนายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะครอบคลุมได้อย่างเช่นบางคนบอกว่า อยากรู้จังภายในปีนี้จะปลดหนี้ปลดสินได้ไหมอันนี้นะครับกว้างเห็นไหมพอคำถามมันกว้างอ่ะองค์ประกอบและโอกาสที่จะเสี่ยงทายออกมานะแล้วก็ได้คำตอบที่ตรงอ่ะมันก็เลยยากนะครับองค์ประกอบที่ว่าคืออะไรนะ ปีนี้โอกาสที่จะปลดหนี้ปลดสินมีไหมมันก็ต้องดูแล้วว่าคุณประกอบอาชีพอะไรอยู่เนาะ คุณมีแผนงานอะไรไหมมีหนทางแนวทางให้กับตัวเองหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตราบใดที่ไม่มีนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย แล้วถามดวงชะตานะ มันก็จะออกมาเป็นคำตอบที่ อาจจะถูกใจคุณหรืออาจไม่ถูกใจนะดังนั้นเนี่ยนะครับการทำนายให้แม่นยำเราต้องบีบคำถามให้มันแคบและเอาอะไรที่มันใกล้ตัวมากที่สุดอย่างเช่นเราตั้งใจจะทำสิ่งนี้ มันจะเป็นสำเร็จไปได้ด้วยดีไหมอะไรแบบนี้เนาะคือวางแผนวางความตั้งใจก่อนนะแล้วค่อยเสี่ยงทายนะครับไม่ใช่ ทายออกมาลอยๆโดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรเลยนะครับก็คำตอบที่ได้มันก็ไม่แม่นยำนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำนายเกี่ยวกับความสำเร็จเนาะก่อนอื่นก่อนยกตัวอย่างบอกก่อน ในอักษรรูนนะครับรูนที่สื่อได้ถึงความสำเร็จนะก็คือ วุนโยนะครับหนึ่งนะ แล้วก็ตีวาสนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามี2รูนนี้นะออกมาในลักษณะตั้งตรงแบบนี้บอกเลยว่าโอกาสและความสำเร็จในเรื่องนั้นโอ้มือสั่นเหรอ <laughs> โอกาสและความสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะจะมีสูงนะครับจะมีสูงหรือทายอาจจะทายได้เลยว่าเฮ้ยมันจะสำเร็จได้ด้วยดีนะอะไรอย่างเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องดูองค์ประกอบด้วยว่ารูนที่มาประกบกันกับคำตอบนั้นน่ะส่งพลังอะไรให้กับรูนตีวาสหรือรูนวุนโยหรือเปล่าเนาะอ่ะเดี๋ยวลองยกตัวอย่างกันดูนะครับง่ายๆแล้วกันนะสมมติเป็นตัวอาจารย์เองนะครับสมมติเป็นตัวอาจารย์เองอาจารย์อยากจะทายว่า งานที่ตั้งใจจะทำให้สำเร็จภายในเดือนนี้นะครับคืองานชิ้นนี้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราตั้งใจทำจริงๆมันสำเร็จแน่นอนเนาะอันนี้เป็นองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งให้สังเกตนะครับว่าอะไรที่เรารู้อยู่แล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้มันเสร็จหรือไม่เสร็จเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันรู้อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องถามนึกออกไหมอย่างเงี้ยรู้อยู่แล้วว่ามันจะเสร็จสิ้นมันจะสำเร็จแน่นอนแต่สิ่งที่อยากรู้มากกว่านี้คือว่างานที่จะทำให้เสร็จสิ้นเนี้ยจะช่วยเพิ่มรายได้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะอ่ะตัวนี้อาจารย์จะไม่ได้ใช้ไพ่นะครับไม่ได้เกลี่ยไพ่เดี๋ยวขอเป็นใช้หินแล้วกันนะง่ายดี เนาะ พออธิษฐานจิตนะครับตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธินะครับอักษรรูนต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงนะทุกคนจะแกว่งไปทางนู้นทางนี้ไม่ได้นะครับคำถาม แล้วก็ต้องรับคำถามให้คมนะเพื่อที่ให้เราได้คำตอบที่คมหัวใจของการทำนายนะก็คือคำถามสำคัญนะครับคำถามยิ่งบีบแคบเท่าไหร่เนี่ยคำตอบโอกาสของคำตอบมันก็จะแคบลงแล้วเวลาทำนายมันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะอย่างตัวนี้อาจารย์หยิบขึ้นมานะครับเป็น2รูนนะครับ ทอยลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าทอยลงมาตรงๆใช่ไหม ได้เป็นเบรคคาน่ากับแปตรูนะครับตรงเนี้ย มันไม่ได้คำตอบคืออย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นคำตอบที่มันชัดเลยคือเราต้องได้วุนโยหรือตีวาสเนี่ยเขาจะบ่งชี้ได้เลยว่าเฮ้ยชนะแน่สำเร็จแน่ได้แน่เสร็จสิ้นแน่ดีแน่อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ตรงนี้คำถามของอาจารย์เนี่ยบีบลงมานะให้เป็นว่า ความคาดหวังว่างานที่จะสำเร็จเสร็จสิ้นในเดือนนี้นะครับมีรายได้ ตามเป้าหมายที่คาดหวังเอาไว้หรือไม่เพราะฉะนั้นนะครับเบรคคาน่ากับแพทูขึ้นมาเนี่ยเป็นรูนที่ มีองค์ประกอบที่ดีดูจากอะไรหนึ่งนะครับเป็นรูนที่สื่อถึงความหมายดีตั้งตรงทั้งคู่2นะครับ รูนนั้นถ้าสัมพันธ์กันนะเบรคคาน่าเป็นดินน้ำนะครับแปตรูเป็นธาตุน้ำเพราะฉะนั้น support กันดีนะ ทีนี้เราก็มาดูความหมายสิว่า ทั้ง2รูนนี้นะครับสื่อถึงอะไรบ้างอย่างที่บอกไปแล้วนะวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับคนฝึกหัดคืออะไรเปิดหนังสือเลยนะครับเปิดหนังสือดูเลย ตัวนี้เจอแปทรูก่อนนะครับ แพทรูนะครับสื่อสัญลักษณ์คือถ้วยลูกเต๋าหม้อยาช่องคลอดใช่ไหมนี่เนาะ นะครับ การหยั่งรู้นะครับความลึกลับไสยศาสตร์ภาวะเจริญพันธุ์ตรงนู้นนี้นั่นความหมายที่กว้างเหล่านี้นะเราอ่านประกอบได้นะครับแต่คุณอย่าลืมว่าเรากำลังถามเรื่องอะไรอยู่เท่านั้นเองเนาะ เมื่องานเสร็จสิ้นนะรายได้จะเป็นไปตามเป้าหมายที่คาดหวังเอาไว้ไหม เราก็พยายามมาดูในเรื่องของอะไรเลย เรื่องของการเงินถูกปะเนาะสถานการณ์ทั่วๆไปเนี่ยค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะโชคลาภที่กำลังจะเข้ามาถึงนะครับการทดสอบกับตัวเองเห็นไหม ความเข้าใจสถานการณ์บางอย่างโดยบังเอิญการทดสอบตัวเองกับโอกาสเห็นไหมครับ การกำหนดเส้นทางเดินชีวิตโชคดีด้านการพนันขันต่ออันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับคำถามนะผ่านไปใช่ไหมเรามาดูเรื่องการเงินสิโอกาสทางการเสี่ยงโชคก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมเพราะมันเป็นงานที่ตั้งใจทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสำเร็จแน่นอนอยู่แล้วนะ แต่มันอาจจะหมายถึงความโชคดีของงานนั้นๆเอาได้ไหมได้นะอย่างนั้นนะครับจงเชื่อมั่นและดำเนินไปอย่างมีสติและรอบคอบนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆทิศทางทางการเงินที่ดีๆเนาะดำเนินการบางอย่างบนความเสี่ยงแต่โชคก็เข้าข้างเสมอเห็นไหม ได้ผลตอบแทนดีงาม keyword มาละเห็นไหมครับทุกคน จากคำถามเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ได้ keyword มาละจากแปรตรูนะเนี่ย คุณหาคำตอบได้จากหนังสือนะครับ ได้ผลตอบแทนที่ดีงามการทำงานใดที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงหรือโชคลาภเช่น อันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการทำนายประเภทของงานถ้ามีคำถามแบบนั้นนะเพราะนั้นเนี่ยอาจารย์ได้ keyword ของคำตอบมาแล้วคือผลตอบแทนที่ดีงามคืองานไม่ต้องเหนื่อยมากแต่ผลตอบแทนดีงามนะ หนึ่งแล้วนะครับ keyword ที่1ได้มาแล้วของแปตรูทีนี้มาดูของเบรคคาน่าบ้าง มาดูของเบรคคาน่าบ้างเบรคคาน่ามีความหมายอะไรที่จะสื่อถึงคำตอบที่เรากำลังค้นหาอยู่ไหมนะ เดี๋ยวดูตรงนี้เลยนะครับเริ่มต้นใหม่โครงการใหม่ค่อนข้างตรงเห็นไหมครับทุกคนเพราะว่าอะไรมันเป็นงานเขียนชิ้นใหม่ที่อาจารย์อธิษฐานถามเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ การลงมือทำอย่างจริงจังแน่นอนตั้งใจละเดี๋ยวเดือนนี้ต้องเสร็จนะ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเห็นไหม เริ่มธุรกิจใหม่มันบ่งบอกการเติบโตของร่างกายและจิตใจอันนี้ตรงกับเนื้อหาของหนังสือที่อาจารย์เขียนด้วยนะครับ พลังแห่งการฟื้นฟูและจินตนาการอันนี้ก็ตรงกับเนื้อหาของหนังสือเล่มใหม่ที่อาจารย์เขียนยังไม่บอกนะ <laughs> นะครับ เรื่องของการเงินเห็นไหมโชคลาภลาภลอยอยู่ในระดับกลางๆนะ การลงทุนใหม่เห็นไหมครับเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นทิศทางที่ดีของการเงินสรุปแบบนี้เห็นไหม การงานมี keyword อะไรไหมเกี่ยวกับคำตอบนะครับลอง search ดูซิ จากในหนังสือนี้นะ อันนี้อาจารย์จะระบุเป็น นี่ไงรับตำแหน่งใหม่ไม่ใช่การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ นะครับเนี่ยเบรคน่าจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่ทำใหม่โครงการใหม่ทิศทางดีนะกระแส โอกาสเติบโตมีนะครับนะเพราะว่าเป็นรูนที่ตั้งตรงแต่ถ้ากลับหัวนี่คือเป็นทิศทางตรงกันข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นนะ จับ keyword 2อันมารวมกันอาจารย์ขอจับ keyword ตรงนี้ก็คือการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่นะครับ กับ keyword ของแพรทูเมื่อสักครู่นี้คืออะไร งานที่ไม่ต้องเหนื่อยมากแต่ได้ผลตอบแทนดีงาม เราเห็น keyword 2อันนี้เรารู้คำตอบแล้วใช่ไหมกับสิ่งที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับคือ งาน นะการเริ่มต้นใหม่โครงการใหม่ที่กำลังจะเสร็จสิ้นในอนาคตนั้นนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยมากแต่ผลกำไรตอบผลตอบแทนดีงามเนี่ยคือคำตอบ นึกออกไหม รวมกันเป็นประโยคคำพูดเป็นประโยคบอกเล่านะฮะก็จะได้ประมาณอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมฮะเนี่ยคือคำตอบ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะไม่รู้อาจารย์ยังอธิบายมันจะดูยากไปไหมเดี๋ยวจะพยายามทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับแล้วก็มาสาธิตเรื่อยๆกันแล้วกันนะเดี๋ยวหาตัวอย่างเจ้าชะตาจริงๆมาเป็นคำถามสนุกๆนะครับ